สกรระดับอำเภอหนองแสง ขอรายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำโดย นางสาวแสงเทียนเอกพันธ์ ครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอหนองแสง ดังต่อไปนี้ ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแสงเทียนเอกพันธ์ ครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอหนองแสง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี เข้าร่วมโครงการศึกษาดูงาน ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ณ สกรระดับอำเภอเมืองน่าน วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร จังหวัดน่าน และสกรระดับอำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแสงเทียนเอกพันธ์ ครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอหนองแสง มอบหมายให้บุคลากรสกรระดับอำเภอหนองแสง เข้าร่วมงานโครงการ แสงนำใจ คนไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาต ครั้งที่ สิบเอ็ด เฉลิมพระเกียรติ พร้อมทั้งนำอาหารเข้าร่วมทำโรงทาน ให้บริการแก่ผู้มาร่วมงาน ณ ที่ว่าการอำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแสงเทียนเอกพันธ์ ครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอหนองแสง มอบหมายให้นางสาวสุกัญญาทัพสมบัติ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้ประชาสัมพันธ์และแจกจ่ายริบบิ้น เครื่องหมายแสดงความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ หอประชุมอำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแสงเทียนเอกพันธ์ ครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอหนองแสง พร้อมด้วยนางสาวอินทิพรท่าน้ำเที่ยง ครูศูนย์การเรียนรู้ เข้าร่วมประชุมประจำเดือนพฤศจิกายน ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมบ้านเชียงชั้นสอง สำนักงานสกรประจำจังหวัดอุดรธานี วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแสงเทียนเอกพันธ์ ครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอหนองแสง มอบหมายให้บุคลากรสกรระดับอำเภอหนองแสง เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสวรรคต ครบปัณรสมวาร สิบห้า วัน ณ วัดสะอาดเรืองศรี อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด นางสาวแสงเทียนเอกพันธ์ ครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอหนองแสง พร้อมด้วยนางสาวอรนิตหอมทุม ตำแหน่งครูผู้สอนคนพิการ ลงพื้นที่มอบสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาสำหรับคนพิการ ณ ตำบลทับกุง อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแสงเทียนเอกพันธ์ ครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอหนองแสง เข้าร่วมปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการดำเนินการเลือกผู้ใหญ่บ้าน และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ณ ศาลาประชาคมบ้านหนองแสง หมู่ที่หนึ่ง อำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแสงเทียนเอกพันธ์ ครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอหนองแสง นิเทศติดตาม การจัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษา ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สกรทั้งสี่ตำบล วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแสงเทียนเอกพันธ์ ครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอหนองแสง พร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอหนองแสง เข้าร่วมบริจาคทรัพย์สิน สิ่งของในงาน วันชาวอุดรธานี รวมน้ำใจให้กาชาด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่ว่าการอำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแสงเทียนเอกพันธ์ ครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอหนองแสง พร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอหนองแสง เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี และพิธีวันพานพุ่มถวายสักการะ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบ หนึ่งร้อย ปี พร้อมกันนี้ได้เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตครบ หนึ่งร้อย ปี ณ หอประชุมอำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวแสงเทียนเอกพันธ์ ครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอหนองแสง พร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอหนองแสง เข้าร่วมประชุมการเตรียมการจัดแข่งขันกีฬา สกรอุดรธานีเกม ครั้งที่แปด ณ ห้องประชุมบ้านเชียงชั้นสอง สำนักงานสกรประจำจังหวัดอุดรธานี ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสกรประจำจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้สกรระดับอำเภอหนองแสง จัดกิจกรรมการสอนทำริบบิ้น เครื่องหมายแสดงความอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และแจกจ่ายให้กับประชาชนทั้งสี่ตำบลในอำเภอหนองแสง และจัดกิจกรรมสกรรักน้ำ สืบสานปณิธานแม่ของแผ่นดิน โดยการปลูกต้นไม้บริเวณรอบอาคารสำนักงาน เพื่อเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ถวายเป็นพระราชกุศล และสืบสานแนวพระราชปณิธาน ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ สกรระดับอำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานี